สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official นะครับผม วันนี้นะครับมีข่าวด่วนนะครับผมบอสโจนะครับโพสต์นะครับว่าโตเกียวมิวสิกนะครับจะมาเต็มวงนะครับผม บอสโจนะครับได้โพสต์นะครับล่าสุดเนาะเป็นแชทที่คุยกับบอสบิ๊กนะครับผมว่า จัดเต็มนะครับผมโตเกียวมิวสิกนะครับผมมา เต็มวงยกค่ายแน่นอนนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานี้นะครับเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมโอ้ พี่น้อง สุดยอดนะครับบอสบิ๊ก ใจถึงจริงๆนะครับก็ต้องขอบคุณ นะครับผมอ่าแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาเนาะอีหลานะครับก็ไปช่วยนะครับโตเกียวมิวสิก นะครับผมที่ โตเกียวมิวสิกไลฟ์นะครับครั้งที่ยี่สิบห้าเนาะ ครั้งที่ผ่านมานะครับ รอบนี้ก็เลยอ่าบอสบิ๊กก็เลยแบบว่า จัดให้นะครับบอสโจนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมโตเกียวมิวสิกนะครับผมยกทั้งค่ายนะครับมาที่ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม นี่ครับรูป อ่าครับผม ก็จะเห็นนะครับเป็นโปสเตอร์นะครับแล้วก็ เป็น อ่าป้ายเนาะนะครับโตเกียวมิวสิกยกค่ายเลยนะครับตอนแรกก็นึกว่า จะมาแค่น้องซีแกมกับบอสบิ๊กนะครับแต่บอสบิ๊กบอกแล้วนะครับ มาเต็มวงแน่นอนนะครับผมบอสโจก็โพสต์เรียบร้อยแล้วนะครับผมยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้นะครับอยากให้พี่น้องนะครับมาชมไฟแสงสีเสียงนะครับแล้วก็เจอกับโตเกียวมิวสิกนะครับแล้วก็รถแห่สามคันนะครับผมรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จลำเพลิน ลำเพลินเต้ยเสด็จลำแพนเต้ยเสด็จแล้วก็รถแห่ไทยรถแห่นะครับผมซึ่งผมเอามาช่วย บอสโจนะครับผมอ่าก็ต้องรอชมนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยานี้นะครับผมมาเจอกันได้ทักทายกันได้นะครับก็ฝากพี่น้องนะครับผม เป็นกำลังใจเนาะนะครับผมเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม เต็มวงแน่นอนตอนนี้ก็กำลังซ้อมโชว์กันอย่างหนักนะครับส่วนฉากก็กำลังทำจะเสร็จแล้วนะครับบอกเลยครับยิ่งใหญ่แท้แน่นอนนะครับผมบอกเลยอลังการอิหลีนะครับผมโอ้ยหลายอย่างนะครับผม อยากให้พี่น้องมาเห็นกับตาลกับยี่สิบเอ็ดนี้นะครับพบเจอกันแน่นอนนะครับที่สนามกีฬาบ้านแพงนะครับผมโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็อยู่โดมสาวน้อย เพชรบ้านแพงเนาะวันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศนะครับผมตอนนี้นักร้องก็มาซ้อมกันเยอะนะครับอีลาแล้วก็นักร้องอื่นๆนะครับก็มากันเยอะนะครับผมพระเอกนางเอกมาเยอะครับผมโอ้มาซ้อมครับผมเห็น โชว์แล้วสุดยอดจริงๆนะครับนักดนตรีแน่นเปี้ยนะครับวันนี้ก็ระบบไฟก็จะเข้ามานะครับแล้วก็ ไฟแสงสีเสียงเนาะ เสียงก็ตอนนี้อาจารย์มอสก็อยู่ที่จัตุรัสนะครับก็กำลังทำอยู่แต่คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วมั้งครับผมอ่าก็ต้องรอติดตามนะครับอ่านะครับส่วน เสี่ยนนท์นะครับวันนี้ก็เข้ามาโดมครับมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมแล้วก็ส่วน ผมกับเสี่ยเอ็มนะครับก็มาถึงเรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้นะครับผม ก็โอเคนะครับก็จะทำคลิปให้พี่น้องชมเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็มาบอกข่าวดีนะครับสำหรับบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกนะครับผมยกค่ายมาหาที่ บ้านแพงเลยนะครับผมโอ้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมก็ ไทยรถแห่ก็มานะครับผมก็ยินดีใจนะครับที่ได้มาร่วมเปิดวงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องขอบคุณบอสโจนะครับที่ให้โอกาสเด็กคนนี้นะครับ ลูกคนนี้นะครับผม <laughs> น้องชายคนนี้นะครับผมก็สัญญานะครับว่าจะ support บอสโจ support อีหลา ตลอดไปนะครับเพราะว่าให้เพื่อนกับที่เพื่อนไว้ใจเรานะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆอะไรที่เราช่วยได้เราก็จะช่วยนะครับโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับเออขอบคุณพี่น้องรู้สึกว่าผมเข้ามาที่นี่นะครับรู้สึกอบอุ่นมากๆนะครับพี่น้องเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมมาเรียนโซเชียลกับบอสโจเนาะบอสโจก็สอนอะไรหลายๆอย่างนะครับทั้งความคิด การต่างๆนะครับผมก็มีบอสโจเป็นไอดอลอยู่แล้วนะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับผมยี่สิบเอ็ดนี้มีกลุ่มปิดนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับปะทะโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็ต้องรอชมนะครับพี่น้องนะครับผมอ่าแล้วก็นะครับฝากนะครับ ติดตามนะครับช่องไทยรถแห่ นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะอาจจะมีไลฟ์ให้ชมนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องเสี่ยอาร์มด้วยนะครับก็จะอัปเดตข่าวสารให้ฟังเรื่อยๆนะครับผมก็วันนี้ดีใจนะครับที่เห็นบอสบิ๊กคุยกับบอสโจ ว่าเอามาเต็มวงนะครับก็อยากเห็นหลายๆเนาะหลายๆท่านเนาะศิลปินจากโตเกียวมิวสิกนะครับก็ผมก็เป็น เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกเหมือนกันนะครับตอนวันนั้นมีโอกาสนะครับได้ไป ถ่ายอีหลานเนาะที่ไปไลฟ์โตเกียวมิวสิกครั้งที่ยี่สิบห้านะครับผมก็ดีใจมากๆนะครับผม <laughs> ได้เห็นบรรยากาศนะครับบอสบิ๊กก็ใจดีนะครับผมวันรอบนี้นะครับมาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาที่บ้านแพงเลยก็โอ้โห อยากให้พี่น้องมาชมนะครับผมเพราะว่าไฟแสงสีนี่บอกเลยไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับผม <laughs> หลายๆท่านเปิดเวทีกันหมดแล้วนะครับอ่าหมอลำหลายๆวงเปิดเวทีกันเกือบหมดแล้วนะครับเหลือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับยังไม่เปิดอยากให้พี่น้องมาชมนะครับผมอยากให้ มาเห็นกับตามาฟังกับหูนะครับว่ามันจะขนาดไหนนะครับแต่สำหรับผม ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับผมบอกเลยนี่ก็เป็นไม่กี่ครั้งนะครับที่ผมได้มีโอกาสนะครับได้เห็นเวทีนะครับตอนนี้ก็กำลังทำกันอยู่นะครับแล้วก็เห็นรูปแบบมาคร่าวๆแล้วนะครับว่าตื่นเต้นจริงๆนะครับผมบอกเลย ว่าไม่ธรรมดานะครับถ้าบินได้ก็จะบินโอ้ยบอสโจสโลแกนเพิ่นนะครับผมเกือบบินได้แล้วนะอีกนิดเดียวนะครับผมบอกเลยว่าล้ำแล้วไฟแสงสีนี่สุดยอดฉากนี่อลังการแน่นอนครับผมบอกเลยนะครับทั้งสองวงนะครับไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมบอกเลยว่าอย่างนี้สุดยอดแบบตึงๆนะครับโอ้ยสออนเวทีเพื่อนนะครับผมก็ ฝากพี่น้องเนาะนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ <laughs> ก็มาบอกข่าวดีนะครับผมข่าวดีของทุกคนนะครับผมเพราะว่าก็จะได้เห็นในกลุ่มปิดนะครับแล้วก็เห็นด้านหน้าเวทีเนาะการแสดงนะครับของโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็ต้องรอชมนะครับผม ไม่แน่ใจว่าโชว์กี่โมงนะครับเดี๋ยวรอบอสโจจัดสรรเวลาอีกทีหนึ่งนะครับของไทยรถแห่ก็ต้องรอจัดสรรเวลาอีกทีนะครับแล้วก็รถแห่สามคันเนาะแล้วก็ปะทะกับเวทีสาวน้อย เพชรบ้านแพงเวทีใหญ่อันนี้ก็เป็นความฝันนะครับของผมนะครับที่ได้รถแห่มาเปิดวงช่วยบอสโจนะครับผมรู้สึกว่า เป็นเกียรติและเป็นโอกาสนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับบอสโจซ้อนุชนะครับที่ไว้วางใจ นะครับให้ผมเนาะเสี่ยอาร์มนะครับได้สร้างตัวตนกล้าพูดหน้ากล้องแล้วก็กล้าทำอะไรต่างๆนะครับผมก็สัญญานะครับ support อีหลา support บอสโจ support สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ support เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ support ครอบครัวน้องอุงอิงนะครับแล้วก็ support พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับนักร้องทุกคนนะครับแดนเซอร์ทุกคนทีมงานทุกคนเลยนะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับผมนะก็สัญญาว่าจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆทำคลิปดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ